ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้ำอ้อยจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นกระทงค่ะ ใกล้เทศกาลวันลอยกระทงแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ จะมีแม่พิมพ์กระทงแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์กระทงใบตองค่ะ และก็ด้านบนจะตกแต่งด้วยวุ้นดอกชบาและธูปเทียนนะคะ ซึ่งจะมีแม่พิมพ์เหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำอ้อยก็จะสอนเทคนิคการหยอดแบบง่ายๆทำออกมาสวยๆนะคะ แล้วก็แนะนำแพ็กเกจที่ใช้ใส่ด้วยนะคะ จะได้เอาไว้เป็นอาชีพกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์เพิ่มเติมและวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ
เทน้ำเปล่า 500 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ หลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้แล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ เราก็จะมาเติมกะทิ 500 มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้กะทิเข้ากับน้ำวุ้นที่เราต้มไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ เติมเกลือนะคะ เกลือ 1/3 ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ
เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์วุ้นดอกไม้นะคะ ที่จะใช้ใส่กระทงของเราค่ะ แล้วก็มีพิมพ์ธูปเทียนนะคะ แบบเป็นมัดตั้งๆเป็นเซตเลย และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นพิมพ์กระทงใบตองสวยๆนะคะ สีผสมอาหารสีต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะทำในส่วนของฐานเค้กก่อนนะคะ เป็นเค้กกระทงนะคะ เราจะหยดสีผสมอาหารสีเขียวแก่ลงไปค่ะ ตักวุ้นกะทิมาประมาณ 500 ml นะคะ นี่ค่ะ พอเราคนได้ที่แล้วเราก็เทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เราจะมาทำธูปเทียนกันนะคะ ตรงปลายเทียนด้านบนสุดนะคะ เราจะทำสีแดงค่ะ นี่ค่ะเราก็ใช้ที่ดูดวุ้นนะคะ หรือว่าที่หยดสีก็ได้ค่ะ ดูดวุ้นขึ้นมานะคะ เราก็จะหยอดลงไปเลยค่ะ เนื่องจากมันลึกเนาะเราต้องใช้ตัวช่วยนะคะ บีบลงไปให้ถึงแค่ตรงเทียนเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอวุ้นเทียนชั้นแรกเซตตัวนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของธูปค่ะ ธูปจะเป็นชั้นที่2นะคะ หยดสีผสมอาหารสีน้ำตาลลงไปค่ะ คนได้ที่แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอส่วนตรงธูปเนี่ยเซตตัวแล้วนะคะ เราก็จะมาทำเทียนต่อค่ะ เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เทียนเราจะทำสีเหลืองค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเทลงไปนะคะ ใช้ช้อนรองด้วยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของวุ้นดอกไม้กันนะคะ หยดวุ้นสีเหลืองนะคะ ตรงเกสรดอกไม้ค่ะ เรามาเริ่มทำวุ้นดอกไม้กันเลยค่ะ วุ้นดอกชบาเซตแรกเราจะทำเป็นสีม่วงนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยอดลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้วุ้นทั้งหมดเซตตัวนะคะ แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นพร้อมกันค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาแกะวุ้นดอกชบาเซตแรกกันนะคะ สีม่วง นี่สวยมากนะคะ วุ้นดอกชบาเซตที่2นะคะ เราจะทำสีชมพู เกสรก็จะทำสีเหลืองเหมือนเดิมค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องใส่เค้กของเรานะคะ เป็นทรงสูงสี่เหลี่ยมค่ะ เราก็เอาวุ้นกะทิมานะคะ เราจะเทบริเวณตรงฐานเนาะ เป็นกล่องเบอร์ W104 นะคะ เราจะใช้วุ้นกะทิสีขาวเทนะคะ จนเต็มวงกลมนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูวุ้นดอกชบาเซตที่2กันนะคะ สีชมพู สวยงามเหมือนเดิมนะคะ น่ารักมากๆ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำวุ้นออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกัน คลี่พิมพ์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาวางไว้บนแท่นตรงนี้นะคะ ไว้บนฐานที่เราเตรียมไว้ ค่อยๆอ้าพิมพ์แบบนี้ค่ะ หลุดออกง่ายมากเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าพิมพ์เลยตัวนี้ อันนี้จะเป็นพิมพ์ธูปเทียนนะคะ น้ำอ้อยก็ได้ผ่าไว้นะคะ สองฝั่งแบบนี้นะคะ คลี่พิมพ์เสร็จแล้วเนาะ เราก็อ้าพิมพ์เลยค่ะ หลุดออกมาง่ายๆเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ แล้วก็จัดวางไว้ตรงกลางๆ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นดอกชบามาค่ะ เป็นวุ้นดอกชบาที่เราทำไว้แล้วนะคะ นี่เอาวางนะคะ สลับสีกันค่ะ จะได้สวยๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาแบบนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แบบนี้สามารถทำเป็นเค้กวันเกิดได้ด้วยนะคะ หรือว่าทำเป็นวุ้นกระทงในเทศกาลวันลอยกระทงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวุ้นกระทงดอกไม้สวยๆของเราค่ะ ด้านล่างจะเป็นวุ้นกระทงใบตองนะคะ ตกแต่งด้านบนด้วยวุ้นดอกชบาและวุ้นธูปเทียนนะคะทำเป็นเซตแบบนี้ทำออกมาแล้วสวยงามมากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์สวยๆทั้งหมดนี้จากร้านมาดามโมด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ส่วนแพ็กเกจที่ใส่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งได้ที่ร้านมาดามโมเช่นกันนะคะ มีครบจบทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งพิมพ์และก็กล่องใส่ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ